ค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดนัดปัฐวิกรณ์นะคะ
ตลาดนัดปัฐวิกรณ์
ทุกคน อยู่นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะคะ ทุกคน มาเจอกันได้นะที่นวมินทร์นะ
นี่ก็คือทางเข้าเลยนะ ของขายเต็มเลยนะคะ ตอนนี้ห้าโมงกว่า ปิดทุ่มครึ่งนะคะ น่าจะเป็นเสื้อผ้ามือสองของมือสองนะคะ
น่าตุ๊กตา เยอะเยอะเยอะ
เราวันนี้เราก็แบบมาเดินเล่นแบบตลาดมือสองนะคะทุกคน
อืมใช่ค่ะ อืม
อุ้ยอันนี้แบบมีมือหนึ่งด้วยปะ
อืม มี
มีมือหนึ่งมือสองนะ
นี่นี่นอนนะ กล่อง นี่เป็นขนมวัยเด็ก
นี่คือแบบ ร้านส่งเสื้อผ้าญี่ปุ่นนะคะ
ไม่มีอะไรว่ะ
ใหญ่มาก เหมือน เหมือนมีหลายช่วงปะ ใช่ไหม
อืม
ก็คือแบบ ใหญ่อยู่นะคะ ทางยาวอีก ป้อนนมแพะนะ วันนี้เราจะเดินหมดไหม เหมือนมีหลายที่ ก็แบบ
อร่อยมากเลย เป็นแบบว่า
ซื้อของมาซื้อของขายได้นะ
เข้ามาดูเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะ เคสโทรศัพท์สองชิ้นร้อยเดียวครีมกระจกสี่สิบบาท
เอาอีกแล้วนะคะทุกคน
ขายตัวไหน เดี๋ยวซื้อเยอะไหม
อย่างสิบบาทก็มีนะคะ
การยกของแป๊บนึงเนี่ยหาไม่เจอ ชึบชึบชึบ สวัสดีนะคะ มาซื้อกันได้นะคะ ทุกคนมาตำกันจ้า นี่พ่อจะซื้อพอดีมีสีดำปะวะ อันไหนน้ำยาทาเล็บอันนี้เหรอเอาสีดำมาหน่อยดิ
ไม่มี
ไม่ดำก็แดงสดอ่ะมีเหรอแดงสด
นั่นแหละอืม
ใช่ มันท้ายกูนะ อืม สีไหนสวยอะสำหรับเรา สีแดงเหรอ ฮะ
สีชมพู
ก็ไม่เอาสีแดง งั้นเราต้องทานี้ไหมต้องทานี้เพิ่มปะ ไม่ต้อง เอาเหรอวะ
คนคือแบบ ของซื้อเยอะมาก จะไม่รู้จะซื้ออะไรนะ เสื้อผ้าก็ถูกนะคะ ขายเป็นกิโลสามสิบสี่สิบ ร้อยยี่สิบก็มีนะคะ
ทางนั้นต้องสีอะไรดีอะ
อันนั้นมันสีใสไม่ใช่หรอ
ไม่จะให้ฉันต้องสีอะไรดี
ตอนนี้เราก็ได้ของกันแล้วนะคะ อันนี้ ร้านสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจ่ายเงินก่อน ตอนนี้เราก็ได้ของกันแล้วนะคะ อันนี้ ร้านสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจ่ายเงินก่อน เอา อันนี้ก็คือโซนแบบสุดท้ายด้านหลัง
ครับก็จัดนะครับ งานร่วมเลยสำหรับช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับที่ลานด้านหน้าตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่วันนี้นะครับมีสินค้ามากมายหลายรายการเลยที่รอให้กับลูกค้าทุกท่านที่เดินทางเข้ามาที่ตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะครับภูมิใจเสนอเลยกับลานด้านหน้านะครับ
เฮ้ยชุดเด็กน่ารักมากเลยนะ
ไม่มีหมดแล้ว
นี่เราก็เดินกันสุดแล้ว นะทุกคน ข้างหลังก็สวยมากนะ ใส่ได้ปะวะเนี่ย สวยมากทุกคน กิโลละหกสิบบาท
ผักกิโลละหกสิบบาททั้งร้านเลยนะคะ
ตัวเล็กมาก ของเด็กแน่เลย
เราก็อยู่ที่ตลาดนัดปัฐวิกรณ์นะคะทุกคน นวมินทร์เจ็ดสิบสองนะคะ เป็นโกดังเสื้อผ้า อืมค่ะ นี่ก็เป็นร้านมะพร้าวค่ะ น้องการคะดูอะไรคะ
สวยมาก
น้องการสนใจชุดจำนะคะ ส่วนดิฉันสนใจของกินค่ะทุกคน <laughs> นะคะ เอาละค่ะ น้องก็จะเลือกของ โอเคนะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะคะ ว้าว เยอะมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะมุมไกลโอ้แสงเยอะมากทุกคน นี่ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็แบบ คือมา เดินมาดูเสื้อผ้านะคะคือแบบ เราก็ลองซื้อไปขายดูก่อน คือสวยมากค่ะเราเลือกได้ ถูกๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันที่บ้านนะ
นี่ค่ะ
เราก็อยู่ที่ห้องกันแล้วนะคะ กลับมาจากเอ่อตลาด อะไรนะ ปฐมวิกร ปฐม วิกร จำชื่อไม่ค่อยได้ค่ะ สิ่งที่เราได้มา ร้านทุกอย่างสิบบาท ก็จะมีแบบ อุปกรณ์ทำครัวนะคะ ซื้อมาแบบลองทำอาหารเล่นๆนะ ฝึกทำอาหารก็มีหูฟังนะคะ ทิชชู่เปียก แล้วก็ที่ติดโทรศัพท์ คือถูกอยู่นะคะทุกคน แล้วก็เสื้อผ้าที่เราได้มา สองกิโลกว่า ที่เราแบบไปเหมามาลองขายดู สวยไหมทุกคน กลิ่นหอมมากเลยนะ สภาพคือแบบไม่มีตำหนินะคะ กิโลละหกสิบ นี่ก็คือแบบชุดเดทเลย แล้วก็แบบ ได้ประมาณเก้าตัวสิบตัวนะคะ สองกิโล มันก็จะเป็นกางเกง ขายาว มันมีราคาแบบ หลายอย่างนะคะ ก็คือแบบตามตามกันไปของเด็ก มีตำหนิก็จะประมาณตัวละสองบาทนะคะ กิโลละสี่สิบ ของผู้ใหญ่ก็แบบ สภาพดีก็ กิโลหกสิบ แปดสิบ ร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีแบบ ร้านที่ซื้อก็เป็นแบบสภาพดี หกสิบ บาทนะคะ จากญี่ปุ่น ก็มีของไทยก็จะมีแบบขั้นต่ำ สามสิบ กิโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นร้อย นี่ก็จะเป็นแบบเสื้อผู้หญิงผู้หญิงนะคะ น่ารักมาก เข้ากันมากเลยสองชุดนี้ <laughs> ลายสก๊อตเหมือนกัน มียีนนะคะ เราเลือกเองได้เลยนะคะว่าเราจะแบบเอาผ้าแบบไหน ยีนสภาพดีนะคะ สองกิโลกว่าๆก็ตกอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสองบาท หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทค่ะ นี่ก็เป็นแบบเสื้อผูกคอ น่ารักน่ารักนะ แขนยาว ก็กางเกงยีน สีขาวไม่มีตำหนิเลยนะคะ สภาพดีมาก เหมือนมันมีอยู่สองบูธใหญ่ๆนะคะ ตลาดปะปะติวกรค่ะ จำชื่อไม่ได้ เหมือนมีแบบสองใหญ่ๆ แต่ว่าเดินที่เดียว คือไม่รู้นะคะว่ามีสองที่ นี่ก็เป็นแบบชุดยาวกางเกงขายาวเลยนะคะ ก็คือคุ้มมากๆค่ะ เราเลือกเอง ก็มีแค่นี้นะคะ หมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุด เอาประมาณแปดชุดนะคะ ก็ถ้าเกิดคนไหนสนใจแบบเสื้อผ้ามีตำหนิแล้วก็ไม่มีตำหนิ สนใจรับมาขายก็ไปที่ตลาดได้นะคะ ตลาดปฏิวกรค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ